แบงค์ธิติเล่นใหญ่อวยพรวันเกิดพิมฐาซีนนี้หวานไม่ธรรมดา เล่นใหญ่หวานทะลุจอนักแสดงหนุ่มแบงค์ธิติอวยพรวันเกิดสาวพิมฐา ลงทุนดำน้ำลงไปเก็บภาพสุดเวอร์วัง แฟนๆแห่กดไลค์และเข้ามาแซวกันมากมาย เรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิดที่ลงทุนและ create มากสำหรับนักแสดงหนุ่มแบงค์ธิติ มหาโยธารักษ์ที่จัดหนักจัดเต็มเพื่อสาวคนพิเศษ อย่างพิมฐาฐานิดา มานะเลิศเรืองกุล ที่ปีนี้อายุย่างเข้า 29 ปีเต็ม ซึ่งแบงก์ก็ขอจัดความพิเศษอวยพรวันเกิดใต้น้ำให้จนเพื่อนๆแห่เข้ามาแซวกันยกใหญ่ โดยล่าสุดแบงค์ได้โพสต์คลิปขณะดำน้ำลงไปใต้ทะเล พร้อมกับค่อยๆกางแผ่นป้ายที่เขียนคำว่า Happy Birthday ออกมา นอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพคู่หวานๆของทั้งคู่ด้วย และแคปชั่นว่า 29 แล้ว ซึ่งสาวพิมฐาก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่ายังแจ๋วค่ะ งานนี้เพื่อนๆแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ ทั้งซันนี่สุวรรณเมธานนท์ เจเจกฤษภูมิพลอยหอวังมาพร้อมกับแฟนๆที่มากมาย ที่เข้ามาแซวความน่ารักของแบงค์กันสนันขอขอบคุณภาพแบงค์_ธิติพิมฐาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ